ลำดับต่อไปเรียนเชิญเทศบาลนครตรังค่ะ
บริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอันประเสริฐอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวของตำบลท่าฉลอม ซึ่งถือเป็นชุมชนที่มีความเจริญมากกว่าชุมชนอื่นพระยาดำรงราชานุภาพ กราบบังคมทูลพระกรุณาเสนอ จึงทรงตัดสินซึ่งจากผลการทดลองจัดตั้งสุขาภิบาลที่ท่าฉลอมแห่งนี้ ได้รับของการกระจายอำนาจการปกครองของประเทศไทย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาแข็งและมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นอย่างแท้จริง ซึ่งนำความภาคภูมิใจปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบต่างๆในปัจจุบัน ได้แก่เพื่อสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และสร้างความร่มเย็นเป็นสุข แก่ถึงพระมหากรุณาธิคุณในโอกาสนี้ได้ทั้งหมด ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายและพระบารมี แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และอำนาจสัตยดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงรับเครื่องราชสักการะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายความเคารพรัก
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี นายกองค์การสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงมีพระบรมราชโองการ ให้ยกฐาน
ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังและหัวหน้าส่วนของจังหวัดตรังในวันนี้นะครับ